ตัวใหญ่ๆ เสียงแน่นๆ ดอก 15 นิ้วจัมโบ้จัมโบ้แบบนี้ครับ ลูกเล่นการปรับเพียบๆแบบนี้ ใครกำลังหาลำโพงออกงานสักตัวหนึ่งอยู่อยากได้ใหญ่ๆ เชื่อม 2 เครื่อง TWS ได้ GD 1505 เสียงลั่นๆ หนักๆ แบบนี้ครับ โอ้ยเป็นลำโพงที่เสียงดังหนักเบสแน่นจริงๆ ลูกเล่นการปรับเพียบๆเลยครับ เบสแหลมอิสระเสียบ USB ได้ใครใช้งานออกงานต่อเนื่องนะครับ แบต 12 โวลต์เชื่อมได้ด้วยนะ เชื่อม TWS ได้เสียบกีตาร์ได้ไมค์สายเสียบได้นะครับ ตัวเขาเองมีไมค์ลอยให้ร้องคาราโอเกะคู่กับเขาแล้วคู่หนึ่งนะ รีโมทควบคุมพร้อมใช้งานนะครับ หนักนะ เสียงหนักไม่ว่า <laughs> ตัวหนักด้วยครับ หนักมากนะ เป็นลำโพงโอ้ไฟวงแหวนสวยเนาะนะ ใครหาลำโพงตัวใหญ่ ๆ แต่อยากได้แบบราคาไม่แพงจริง ๆ ช้างแนะนำตัวนี้ครับ ลูกค้านะ เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ แกะสินค้าเช็คสินค้าก่อนชำระได้ด้วยนะ เล่นให้เต็มที่แล้วค่อยชำระนะ ถูกใจแน่นอน ใครได้ลอง ใครได้ฟังถูกใจแน่นอน เป็นลำโพงบลูทูธตัวใหญ่ ๆ 15 นิ้ว ดีๆ อีกหนึ่งตัวที่อยากจะแนะนำจริง ๆ ครับ ราคาไม่แพงแน่นอนจัดไปที่ HVGROUP ครับ